สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับแป้งและร้าน Hello Mom นะคะ วันนี้แป้งจะมาแนะนำเก้าอี้ Flippa แบรนด์ Apramo เก้าอี้หัดนั่งทานข้าวเด็ก ตัวนี้มีให้เลือกหลากหลายสีสันเลย สี grapefruit blue turquoise grey lime taro pink sakura tangerine และสี Limited Edition Magic Gold และสีขาว White Gold ค่ะ คุณสมบัติที่เด่นๆเลยก็คือน้ำหนักเบา พกพาสะดวก มีถุงผ้าให้ กางง่ายๆแค่ 2 step มี belt ล็อกด้านหลังและด้านล่างของเก้าอี้ และที่สำคัญเลย รองรับน้ำหนักได้มากถึง 15 กิโลกรัม เป็นเก้าอี้ที่ได้รับรางวัล The Innovation Award ปี 2014 และ Best Baby and Toddler Gear ปี 2018 ถ้าลูกค้านึกถึงเก้าอี้ทานข้าว อย่าลืมนึกถึงเก้าอี้ Flippa นะคะ